ของการเตรียมรับมือกับ การขาดแคลนไฟฟ้า
อืม
หลังจากที่ทางพม่าเขาจะหยุดส่งก๊าซให้กับไทยนะฮะชั่วคราวในวันที่
ครับ
5 ถึง 14 เมษายนแล้วเราก็อาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่าเป็นช่วงที่มีการใช้ไฟสูงโดยเฉพาะวันที่ 5 เมษายนนะครับซึ่งเรื่องนี้วันนี้มีหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะพูดเกี่ยวกับ
ครับ
มาตรการในการที่จะรับมือนะครับอย่างคุณนำชัยหล่อ วัฒนตระกูลนะครับผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะ บอกว่ากฟภ.เนี่ยนะครับ เตรียมการรับมือกับภาวะขาดแคลนไฟฟ้าช่วง 5 ถึง 13 เมษายนเอาไว้เนี่ยทั้งหมด 4 มาตรการนะครับลองฟังดูนะฮะ 4 มาตรการนี้ก็คือ รณรงค์ให้ภาคอุตสาหกรรมหลีกเลี่ยงการไฟฟ้าในช่วงที่มีการใช้ไฟสูงสุดช่วงที่มีการใช้ไฟสูงสุดก็คือบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงรณรงค์กันเลยนะครับ ก็จะช่วยลดปริมาณการใช้ไฟได้มากเลยนะครับ
บ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่งฮะ
บ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่ง บ่ายโมงทุ่มหนึ่งนะฮะสองก็คือรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันประหยัดไฟฟ้าอันนี้คุณสองคนต้องฟังด้วยนะฮะ
ครับ
เพิ่มอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศดับไฟที่มีความจำเป็นน้อย
อืม
ดวงไหนเนี่ยที่ไม่ใช้เนี่ยต้องดับ
อืม
ประเภทที่บ้านจัดสรรที่ใช้ไฟอัตโนมัติอ่ะพอกลางคืนแล้วไฟมาติดเองเนี่ย
ครับ
อันนี้เราต้องไป ดับแค่ ก็ได้ที่ไม่
อืม
อ๋อ
จำเป็น ใช่ไหมฮะ
ครับ
ช่วยกันนะฮะสามก็คือเขาจะมีการเตรียมรถยนต์ผลิตไฟฟ้าเคลื่อนที่นะฮะขนาดกำลังผลิตที่จะผลิตได้ก็คือตั้งแต่200กิโลวัตต์ถึง1เมกะวัตต์ประมาณสัก50คันเอาไปประจำตามจุดต่างๆที่สำคัญโรงพยาบาลนี่ต้องมีแน่นะ
อืม
โรงพยาบาลโรงพักแล้วก็ย่านธุรกิจที่สำคัญถ้าเกิดมันแหมมันปุ๊บพับปุ๊บพับดับขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
รถไฟฟ้าสำรองนี่จะได้จ่ายไฟได้ทันที
อ่า
โรงพยาบาลนี่สำคัญมาก นะครับ
ครับ
4ก็คือมีแผนการรองรับถ้าหากว่า เกิดไฟฟ้าดับขึ้นมาจริงๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็สำหรับแผนการรองรับที่ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะก็แบ่งออกเป็น2แผนย่อยระดับแรกก็คือว่า ถ้ามีไฟฟ้าทั้งประเทศเนี่ยนะตอนนี้ไฟฟ้าทั้งประเทศเนี่ยเหลือสำรองต่ำกว่า100เมกะวัตต์ฉะนั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่ได้ก็คาดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นไปได้น้อยนะครับถ้าเกิดขึ้นก็จะมีการทยอยดับไฟฟ้าในพื้นที่ชนบทรอบนอกก่อนอันนี้คือแผนสำรองที่1นะฮะถ้าไฟดับ หรือว่าไฟไม่พอจริงๆก็จะดับไฟในพื้นที่ชนบทรอบนอกที่ไม่ใช่เขตเมืองแล้วก็ไม่ใช่เขตอุตสาหกรรมก็จะดับไฟนะฮะสลับพื้นที่ไม่เกินพื้นที่ละ2ชั่วโมง
อืม
นะครับก็สลับกันไป
ครับ
นะครับรอบๆนอกจะเริ่มก่อนนะครับคิดเป็นปริมาณไฟที่จะลดลงได้ก็ประมาณสัก300เมกะวัตต์นะฮะ แล้วก็อีกระดับหนึ่งถ้าหากว่าเกิดไฟดับมันมีมาตรการที่รุนแรงขึ้นนะฮะก็จะมีการตัดไฟฟ้าบางพื้นที่ประมาณนะครับ 3,000 เมกะวัตต์ 3,000 เมกะวัตต์นี่ก็คิดเป็นประมาณ 20% ของปริมาณการไฟฟ้าของกฟผ.นะครับ300 เมกะวัตต์นี่นะครับก็จะเป็นการดับหม้อแปลงไฟฟ้านอกเมือง การตัดไฟจากหม้อแปลงไฟฟ้า1หม้อเนี่ยนะครับก็จะกินพื้นที่ที่จะดับไฟเนี่ยประมาณสัก 20% ของ 1 จังหวัด สลับกันนะพื้นที่ละไม่เกิน 2 ชั่วโมงนี่นะฮะทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับคือถ้าหากว่ามันวิกฤตจริงๆเนี่ย แล้วไฟไม่พอจริงจะเริ่มดับจากรอบนอกก่อนนะชนบทรอบนอกที่ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดมันรุนแรงมากขึ้นก็ต้องพิจารณาดับไฟนะฮะประมาณ 3,000 เมกะวัตต์หรือว่า1หม้อแปลง1หม้อแปลงนี้ก็จะกินพื้นที่ประมาณสัก 20% ของ 1 จังหวัด นะฮะแต่เขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันที่ละ2ชั่วโมงที่ละ2ชั่วโมงนะครับ
ไม่ได้ระบุว่าจังหวัดไหนฮะ
ไม่ได้ระบุไม่บอกยังไม่บอกนะฮะ
ครับ
คุณธนาพุทธรังสีนะครับรองผู้ว่าการระบบส่งของกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะกฟผ.เนี่ยบอกว่าสามารถเพิ่มพลังงานไฟฟ้าสำรองในช่วงนั้นได้นะฮะประมาณ291 เมกะวัตต์นะฮะ ใน291 เมกะวัตต์นี้200 เมกะวัตต์เนี่ยก็คือจะซื้อเพิ่มจากมาเลเซีย ส่วนที่เหลือเข้าไปคุยกับโรงงานอุตสาหกรรมรายใหญ่4โรงให้หยุดการผลิตนะฮะในวันนั้นก็มีโรงของปูนซีเมนต์ของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง2โรง ของบริษัทไทยอาซาฮี1โรงแล้วก็ โรงปูนซีเมนต์ของ TPI โพลินอีก1โรงนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยมันรวมแล้วก็อยู่ที่56 เมกะวัตต์ แล้วก็จะขอเพิ่มการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าบริษัทราชบุรีพาวเวอร์จากเดิมอีก30 เมกะวัตต์นะครับและเพิ่มกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าด่านช้างสุพรรณบุรีอีก5 เมกะวัตต์นะฮะ